ขอให้ทำตัวให้ดี การอยู่ร่วมกันมนุษย์อยู่ร่วมกันให้เห็นอกเห็นใจกัน นี่ให้อภัยกันมีการเสียสละเผื่อแผ่กันไป อยาก ถือสีถือสากันอย่างง่ายได้อันนั้นมันวิชาหมา เออาคอยจะกัดกันเออาคอยจะกัด ขัดใจนิดนึงไม่ได้คอยจะกัดจะขี่จะฆ่ากันนั่นมันลัทธิหมาไม่ใช่ลัทธิมนุษย์ที่มีศาสนา ลัทธิที่มีศาสนาต้องให้อภัยกันก่อนอื่นขึ้นตรงนี้ก่อน แล้วก็พิจารณาตามเหตุตามผลควรจะแก้ไขดัดแปลงไงให้อภัยกันขนาดไหนก็เอานั่นนี่แหละมนุษย์อยู่ร่วมกันต้องเป็นอย่างนั้น เขาเหมือนเราเราเหมือนเขาแล้วโลกมันก็ร่มเย็นแล้วสิ อันนี้มีแต่มองกันเห็นกันมีแต่คอยจะกัดจะแทะกันไม่ได้นะเสียหมด เด็กเกิดขึ้นมาก็เป็นเด็กจิตใจคับแคบตีบตัน เพราะผู้ใหญ่พาคับแคบตีบตันพาเห็นแก่ตัวคอยเอา รัดเอาเปรียบคนอื่นเด็กเกิดมาก็กลายเป็นเด็กเอารัดเอาเปรียบเพื่อนฝูงไปแล้ว นี่ใครก็จะไปอยากเสียเปรียบล่ะเมื่อเป็นอย่างนั้นมันกระทบกันจนได้แหละเพราะคนหนึ่งจะเอาเปรียบคนหนึ่งก็ไม่ยอมเสียเปรียบใครจะไปยอมเสียเปรียบมนุษย์ด้วยกันนั่นนะตรงมันกระทบกันถ้าต่างคนต่างให้อภัยคนนั้นก็ให้อภัยคนนี้ก็ให้อภัยเกิดอะไรล่ะไม่เกิด มีแต่ความดีต่อกันเท่านั้นแหละนี่อย่างนั้นเรียกว่าธรรม อยู่ร่วมกันเป็นอย่างนั้นควรให้ก็ให้ไปไม่ เราเอาคว้าตั้งแต่เงินแหละยื่นนี้ไปปั๊บเอาเงินมาแล้วยื่นนี้ไปปั๊บเงินมาแล้วสิ่งที่เป็นน้ำใจต่อกันไม่มีเป็นยังไงมนุษย์เราอยู่ร่วมกันทั้งที่อยู่ร่วมกันนั่นแหละหาน้ำใจต่อกันไม่ได้มันอยู่ด้วยกัน แบบแห้งแล้งแบบนี้ เลยตัวใครตัวเราไปแล้วไม่เกิดประโยชน์ทั้งที่เต็มโลกพึ่งกันไม่ได้ เพราะไม่มีน้ำใจต่อกัน มันมีแต่น้ำเงินน้ำเงินน้ำเงินคว้าเอาคว้าเอาเราที่มีแต่ จะเอาของให้ชิ้นหนึ่งเท่านี้ก็จะเอาเงินเขาชิ้นนี้เท่านี้ก็จะเอาเงินเขาก็มีแต่จะเอาท่าเดียว หวังร่ำหวังรวยมันไม่รวย หัวใจมันแฝบแฝบแล้วเอาอะไรมารวยหัวใจมันชุ่มเย็นมันถึงรวยคนเรา ไม่มีเงินมันก็รวยอยู่ภายในเย็นภายในไม่ยอมไม่อดตายแล้ว เมื่อต่างคนต่างมีความเสียสละต่อกันด้วยความเมตตาซึ่งกันและกันแล้วไปบ้านไหนไป ไปกินทั้งนั้นแหละกินข้าวไม่ต้องหาเงินหาทองไปแบกไปจนจะเป็นจะตายแล้ว พอได้กินให้กันกินที่เดี๋ยวเป็นอะไรไป ยื่นไปก็จะฟาดเอาห้าเอาแต่ห้าแต่สิบเอาร้อยเอาพันกันอย่างนั้นมันได้หรือ นั่นมันบ้า คบกันก็ไม่ได้เรื่องเป็นอย่างนั้น พระอาจารย์มาแล้วนี่แหละธรรมที่พูดให้ฟังนี่ ในโบราณเรามีใจกว้างขวางมากนะเวลานี้คับแคบลงมากมาก หลวงตานี่ก็เกิดมานานเกือบจะได้หลายร้อยปีแหละนับไม่ฉุด เพราะมันคืบไปทุกวันทุกวันถ้าไม่ตายดีดีไม่ดีเป็นพันปีเป็นอะไรไปหลวงตาบัวนี่อายุอ่ะ เกิดมานี่มันนานแล้วด้วยนะ เห็นดูมาตั้งแต่ตลอด ตั้งแต่ยังเป็นเด็กเป็นเล็กนะนี่ ไม่ค่อยจะยุ่งเหยิงกับการเงินการทองอะไรนอกจากน้ำใจที่มีต่อกันมีต่อกันอะไรช่วยเหลือกันช่วยเหลือกัน ไม่ได้สนใจกับเงินกับทองขั้นต่อมานี่ก็ค่อยหนักเข้าหนักเข้าสุดท้ายมีแต่เรื่องเงินเรื่องทองเงินทองเหล่านี้เลยกลายเป็น นู่นเป็นเจ้าอำนาจวาสนาอยู่บนฟ้าบนอากาศอย่างนี้ บีบบังคับคนนะที่นี่คนผลิตเงินขึ้นมา ไม่มีความฉลาดใช้เงินมีแต่ความโลภอยากได้เงินอย่างเดียวเงินนั่นแหละก็มาเหยียบทุกคนอีก ทีนี้เลยตีบตันไปหมดเจริญเจริญ มันเจริญอะไรอย่างนั้นหัวใจแห้งผากหาความเจริญไม่ได้เงินเป็นประโยชน์อะไรถ้าคนไม่ทำให้เกิดประโยชน์มันไม่เกิดเงินมันจะเกิดอยู่ที่น้ำใจของคนต่างหากเพราะฉะนั้นจงแสดงน้ำใจของตัวเอง อย่าให้มีแต่ความเอารัดเอาเปรียบอันไหนควรให้ให้ไป เวลาเขาหิวก็โหยก็คิดดูเหมือนเราหิวโหยเราหิวโหยแหละ ทั้งหิวทั้งโหยทั้งจะตายมองดู